สวัสดีครับ วันนี้ขอแนะนำจังหวัดยโสธรครับ นี่คือพื้นที่โดยรอบของสวนสาธารณะบุ่งน้อย บุ่งใหญ่ อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธรครับ สถานที่นี้เป็นสวนสาธารณะที่มีความสำคัญ เนื่องจากว่าจะเป็นสวนที่ออกกำลังกายกิจกรรมหลาย ๆ อย่างรวมทั้งงานสำคัญทั้งงานพิธีนะครับ ในบริเวณนี้เป็นบริเวณที่กว้างขวางครับจะก็จะตั้งอยู่บริเวณฝั่งแม่น้ำชีครับ ที่นี่ก็จะมีอนุสาวรีย์ของพระสุนทรราชวงศา ซึ่งท่านเป็นเจ้าเมืองคนแรกของจังหวัดยโสธรครับ จังหวัดยโสธรนั้นมีประวัติอันยาวนานนะครับ ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สอง พระองค์ท่านได้มีพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ยกเมืองสิงห์ท่า ซึ่งเป็นชื่อเดิมของจังหวัดยโสธรขึ้นเป็นเมือง นามว่าเมืองยโสธรหรือเมืองยศสุนทร เมื่อปีพศ สองพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงปัจจุบันนี้ก็รวมแล้ว สองร้อยเก้า ปีครับ และจังหวัดยโสธรนี้ก็ได้ขึ้นการบังคับบัญชากับจังหวัดอุบลราชธานี และได้แยกทางการปกครองเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคม พศ สองพันห้าร้อยสิบห้า รวมถึงปัจจุบันก็เป็น ห้าสิบเอ็ด ปีครับ นี่คืออนุสาวรีย์ของท่านนะครับ ในพื้นที่นี้นะครับก็มีสิ่งที่สำคัญดังนี้ครับ ถ้าเป็นทางทิศตะวันออกนะครับ ทิศตะวันออกนี้นะครับก็จะเป็นวัดศรีธรรมาราม วัดศรีธรรมารามนี้ก็เป็นวัดที่สำคัญเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ทางด้าน วัด ศรีธรรมารามนี้ทางด้านทิศใต้ก็จะติดฝั่งกับแม่น้ำชีนะครับ แม่น้ำชีจุดนั้นก็จะเรียกว่าท่าคำทองนะครับ ท่าคำทองนี้เป็นถือเป็นแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดยโสธรนะครับ ความเป็นมาก็ในรัชกาลที่สามพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว สถานที่นี้นะครับทางราชการได้ทำเป็นที่ทางสักเลขนะครับ สักเลขก็คือการเกี่ยวกับพระราชบัญญัติเกณฑ์ทหารสมัยเก่าๆนะครับ ก็คือเป็นที่รวมพลและก็นำชายไทยนี้เข้ามาสักข้อมือไว้ เพื่อเป็นเพื่อเป็นกำลังพลนะครับ เป็นคนทางทหาร ก็เลยเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สำคัญที่หนึ่งชื่อว่าท่าคำทอง ซึ่งเป็นท่าของแม่น้ำชี และท่าคำทองนี้เป็นท่าที่สำคัญก็คือว่าใช้เป็นน้ำแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้ประกอบพิธีที่สำคัญนะครับที่สำคัญ อันนี้คือในพื้นที่ใกล้เคียงของบุ่งน้อยบุ่งใหญ่นะครับ ก็จะมีท่าคำทอง วัดศรีธรรมารามนะครับ นี่คือพื้นที่หนึ่งของจังหวัดยโสธรเป็นพื้นที่สำคัญ กิจกรรมส่วนหลังๆมานี้นะครับ ทางราชการก็จะใช้บุ่งน้อยบุ่งใหญ่เป็นมีส่วนร่วมด้วยนะครับ เนื่องจากว่าเป็นสถานที่ที่กว้างขวาง จังหวัดยโสธรนะครับ มีพื้นที่จำนวนแบ่งออกการปกครองเป็น เก้า อำเภอนะครับ ประกอบด้วย หนึ่ง อำเภอไทยเจริญ สอง อำเภอเลิงนกทา สาม อำเภอกุดชุม สี่ อำเภอทรายมูล ห้า อำเภอป่าติ้ว หก อำเภอเมืองยโสธร เจ็ด อำเภอคำเขื่อนแก้ว แปด อำเภอมหาชนะชัย และ เก้า อำเภอขอวังครับ คำขวัญประจำจังหวัดยโสธรก็คือ เมืองบั้งไฟโก้ แตงโมหวาน หมอนขวานผ้าขิด แหล่งผลิตข้าวหอมมะลิครับ นี่คืออนุสาวรีย์พระสุนทรราชวงศาหรือว่าเจ้าคำสิงห์ เจ้าเมืองท่านแรกของจังหวัดยโสธร ขอบคุณครับ